ในในธรรมศาสตร์ได้ใช้เลยครับ เพราะว่า
วสองค่ะวสองโอ้ยชัดเจน
ครับ ตอนนี้วหนึ่งอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ฮะ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ดี
คือคือเอาแบบแกงหัว
ดีเหมือนใหม่เลย
เฮ้ยมันมีอีกรุ่นที่มีหกตัว
ดี
รุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นรุ่นแรกครับสี่สี่สิบช่อง
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปรื้อเดี๋ยวต้องไปรื้อ ใช่ค่ะอาจารย์
คือคือพวกนี้เนี่ยกะว่าเวลามีภัยเนี่ยเราจะให้
กำลังส่งดีมาก โอ้ได้ใช้ครับได้ใช้
จะได้ลงพื้นที่
ใช้ได้
แต่ว่าพอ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 เสร็จภัยแล้วจะเก็บกลับเอาไปใช้งานต่อไปไงเพราะว่าภัยยังมีเรื่อยๆเราจะแจกไม่ได้ เหมือน
ดีค่ะอาจารย์
เหมือนพวกต่างๆเนี่ยเราก็จะต้อง
ไว้ไว้ไว้ติดต่อกัน
ทำตลอด
โอ้ยของใช้ไม่ได้อาจารย์ทำจนมันใช้ได้เลย
นี่นี่คนเก่งเนี่ย
อาจารย์สุดยอดสุดยอดถ่ายรูปกลับไปก่อน
มัน มันยังมีอีกหลายตัวครับ แต่ว่าใช้ใช้ได้แค่ หมายถึงว่ามีเวลาซ่อมแค่สี่ตัวเพราะมันมีงานอื่นด้วยเพราะว่า พอธรรมศาสตร์เขาตัดไฟปุ๊บเราก็ต้องไปช่วยพวกเจ้าหน้าที่พวกอะไรที่ไม่มีไฟพวกรปภ
แล้ว ไหนตัวชาร์จที่ที่หนึ่งแปลงเป็นสิบสองโวลต์อยู่ไหนล่ะ
อันนั้นอีกอีกอันครับอยู่อยู่ข้างบนไอ้ไอ้นี้ยังไม่มีเวลาครับเพราะว่าอันนี้รุ่นของมาเลเซีย
คือแปลงแปลงโซล่าเสียบได้เนี่ย
รุ่นรุ่นนี้ของมาเลเซียมันจะเป็นอ่าเข้า สิบสาม โวลต์ตรงนี้เลย มันจะต้องหา สิบสาม โวลต์โซล่ามาใส่ เดี๋ยวยังไม่ได้ทำครับ
อาจารย์เดี๋ยวหนูไปหาเสาให้มันมีเสาอยู่
โอ้ขอบคุณครับ
ทั้งเสาสไลด์ทั้งเสายางเลยค่ะ
โอ้เอามาเลยเอามาเลยเสาเสาเสาช่องเจ็ดก็ได้เห็นอยู่ตรงหมอชิดน่ะอยากจะได้สักเสาหนึ่งเอามาหน่อย
น้องไปกับพี่
เอามาหน่อยดิ
เดี๋ยวพี่หารถให้น้องไปเกาะเสา
นี่ไงชาร์จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถไปให้น้องปีน
ชาร์จชาร์จชาร์จแล้วชาร์จแล้วจริงๆชาร์จแล้วจริงๆเนี่ย มันชาร์จได้ทุกอย่างไอ้ปลาหมึกเนี่ย
เนี่ยชอบปลาหมึกมากเลยอ่ะโอ้ยแล้วนี่คือยังไงคะอาจารย์ชาร์จ
อ่ะถือถือ
ชาร์จแบตอยู่
ตากตากไม่ใช่ตาก
เอาไปตากแดด
เอาไปตากแดด
แล้วมันก็เก็บไฟไว้ในนี้
อ่า
เป็นแบตรถเด็กเล่นนะนะ
อ่าฮะ
สิบสองโวลต์ไง
โอ้ยดูนี่เป็นปลาหมึกเลยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
มันก็เป็นปลาหมึกชาร์จได้ทุกอย่าง iPad iPhone ได้หมดเลยยกเว้น ยกเว้นไอไอไม่เต็มอ่ะ
ได้ทีละตัวนะครับได้ทีละเครื่องหรือว่า
สองเครื่องก็ได้
อาจารย์โทรศัพท์มาเนี่ยรับก่อนรับก่อน
อ่ะเครื่องนี้ดังก่อน
ปลาหมึกปลาหมึก
โอเค
ครับครับครับ มาได้เลยครับตอนนี้ของของของมีพอจ่ายให้อยู่ครับ นะครับครับ ได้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 ครับผม
ชาร์จละ
ครับ
ชอบปลาหมึกจริงเลย
มันมันคือตอนแรกเรามีปัญหาว่ารอสายชาร์จที่เขาบริจาคมาเนี่ยมันไม่ลงตัว
ค่ะ
จะหารูพอดีก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจว่าเอาระบบนี้ดีกว่า
อันนี้มันคืออะไรคะ
นะไอ้นี่ที่ชาร์จในรถไง
ตัวเนี้ย อาจารย์เอามาใส่นี่เลยเนาะ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็คือที่ชาร์จในรถอันละสิบสามบาทเนี่ยถ้าไปซื้อชุดนี้เป็นร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ซื้อมารวมแล้วเนี่ยซื้อทีละร้อยชุดเนี่ยตกประมาณ ห้าสิบกว่าบาท สี่สิบสี่สิบห้าบวกสิบสาม ห้าแปด เนี่ยห้าสิบแปดบาท อันนี้สิบบาท หกสิบแปดบาท อันนี้ก็ไม่มีอะไร จบ
มีสมองในจานมันมีอะไรไม่ได้นะมันมีสมองนะนี่ ไม่มีสมองไม่ออกมานะเนี่ย
คือมันมันทำให้เราเวลาไปตากแดดเนี่ยเราไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปตากเนี่ยเราก็
อืม
สามารถที่จะเอามาชาร์จในร่มก็ได้ หรือที่อาจารย์หนึ่งเขาทำสายยาวๆเนี่ยก็คือว่า
ตากแดดอยู่นู่น
มันก็ตากแดดแล้วอันนี้ก็มันอยู่ในร่มก็ได้
มาชาร์จนี่ในบ้าน
พอยาวพอประมาณไม่ต้องดึกมาก หรือไม่ก็พิงไว้นอกบ้านเลยแล้วก็เอานี่มาเสียบกัน ไม่คนนี้จะเอาไปมีจุดไหนจะเอาไปแจกไหมเนี่ยจะได้จะได้เดี๋ยวจัดให้ไปเลย
ต้องดูตอนนี้ว่าใครเข้าที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวเนี่ยเช็คดูว่าตรงไหนมีปัญหานะคือคือเป้าหมาย
เช็คก่อน ค่ะ ให้มันได้ประโยชน์จริงๆค่ะ
เป้าหมายคือว่าวัดศูนย์กลางโรงเรียนหรือกลุ่มหรือผู้
ที่เขาไปรวมกันอยู่อะเนาะ
ผู้ แต่ว่าเราไม่ให้ใคร หมายถึงว่าเราให้วัดให้ศูนย์กลางตรงนั้นไว้ หรือเราให้หน่วยกู้ภัยไว้ ให้เขาประจำจุดเขาไว้เลย เพราะของพวกนี้มัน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 มีน้อย มันมีเต็มที่ก็ประมาณสองสามร้อยชุดนั่นเองที่เรามีของอยู่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วก็มีมี มีมีแผ่นที่มออีสานเขาบริจาคมาจากขอนแก่นนะ
แบบ พกพาเล็ก
เป็นเซตอย่างนี้เลยใช่ไหม
เขาให้มาหกร้อยอันเอง ที่ไหนให้เนี่ยชื่ออะไรหน่วยงานอะไร
อ่าเทคโนเทคโนโลยีกรีนโซลาร์ที่ขอนแก่น
เขาทำอาชีพอะไร
เขาทำเนี่ยทำโซลาร์เซลล์นี่แหละครับทำฟาร์ม
ขาย ทำฟาร์มเหรอ
ไม่ได้ทำสายแจ็คใส่
แล้ว
พอดีเพิ่งได้มา
แล้วติดไหมเนี่ย
ๆอันนี้เป็นแสงสว่างชอบตัวนี้
ไอดีตรงกลางเนี่ย
แต่ว่ามือจะมือเราจะอยู่ตรงนี้ไง
มากเลย
อืม
เราไว้ตรงกลางมือบางทีมือมือคนไม่ไม่ไม่ใหญ่ไง
แต่สายชาร์จสายชาร์จก็เอาด้วยไหม
work มาก
ไม่พอครับสี่โวลต์เอง
สี่โวลต์อันนี้ไม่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 อ่อนไม่อ่อนใช่ไหม
ไม่ on ครับทำแล้วครับ
ต้องห้าโวลต์ครับ
ต้องห้าโวลต์บางอันห้าโวลต์ผมไม่ไม่มันมีหกสิบอันห้าโวลต์
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
มันมันไม่นิ่ง
ไม่
ค่ะ
เราก็ให้บ้านหนึ่งเนี่ยแผ่นเดียว
ค่ะ
แล้วก็
ให้ชุมชนก็ได้เนาะอาจารย์ศูนย์ให้เป็นศูนย์
ให้เป็นข้อหลังคาเรือนเลยแล้วเราก็ทำให้อันเนี้ยให้ไปสักสองอันต่อบ้าน
แล้วจึงจะ จะเอารถอีกคันไหมตอนที่สั่นไปไว้ที่บ้านไหมเดี๋ยวให้หลานเอามาให้
นี่มันน่ารักขนาดเลย
แล้วก็ทำที่เสียบไปให้เขาอันไหนหมดก็ไปเสียบชาร์จไว้
จะได้ไม่ต้องไปส่ง
อันนี้ก็ mobile ได้
อืม
อ๋อ
อ่ะแล้วมันชาร์จจากไหนคะอาจารย์
โซลาร์เซลล์ครับ
ไอ้ที่สันมันเหลืออยู่แล้วไงแต่
อ๋อนี่เราก็ไปเสียบแล้วมันก็เก็บไปในนี้
เอกเอก เอกหยิบแผ่นที่ตากแดดของอาจารย์มาให้หน่อย
มืดมันก็ทำเอง
ก็สว่างใช่ครับ
เซนเซอร์แสง
นี่เราก็มาชาร์จ
บริจาคมันต้องลงลง
อืม
ลงทะเบียน
แล้วมันก็จะเก็บไว้ในนี้นี่คือแบตมือถือ
แค่นั้นเอง ใช่ครับ แบบมือถือก็เต็มแล้วก็เอาไปใช้
อืม
อันไหนหมดก็มา
ชาร์จ
ชาร์จ
มันไม่ทิ้งเพื่อนเลยนะเสียลงไม่ตาม
โอ้ชอบน้องน่ารักขนาดนั้น ขอหนูยืมไปเข้าที่ประชุมสักสองวันได้ไหม
มันเหลือเยอะอยู่ครับ
เย็นจะเอากลับมา
แล้ว
เปิดทั้ง
คืน
มาพรุ่งนี้เช้าก็ได้
คืนมันก็
ตัวนี้ feedback จากคนที่เอาไปใช้
รถรถอยู่กุจิก
อ่า feedback ไม่ได้เลยครับเพราะว่าคนที่ใช้เขาติดต่อเราไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของเขาเป็นไฟหมด
เดี๋ยวจะโทรบอก แล้วก็งั้นเอาตังค์ไปเติมน้ำมัน
แต่
คือมือ
กลับ
ได้รับเราไปแล้ว
ใช่ใช่ ยังยังไม่ได้ feedback เดี๋ยวต้องถามทางอาจารย์ธนิตเพราะที่อาจารย์ธนิตจะเขียนเบอร์นี่ฮะเราเราแพ็คเป็นอย่างนี้ไป
ส่วนใหญ่ก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์เอาเบอร์หลังหาไป
คือเขาจะ feedback ตรงนี้
เผื่อ
ที่ปัญหาคือเราให้เบอร์
ไม่มีไม่
เรา